อีกหนึ่งไอเดียนะครับไฟแช็กนะครับจุดไม่ติดนะครับ ดู เห็นไหมครับไม่ติดเลยแล้วก็เปิดแก๊สนะครับให้สุด สาเหตุนะครับที่ว่าไม่ติดนะครับเกิดจากแก๊สนะครับไม่มีแต่ว่าเพื่อนนะครับต้องการอยากใช้ต่อนะครับสามารถทำได้นะครับมาเริ่มกันเลยครับอันดับแรกนะครับให้เพื่อนนะครับถอดนะครับนี่ ถอดกรอบตัวนี้นะครับข้างนอกงัดนะครับด้านข้าง แล้วก็ดึงออกนะครับนี่ก็เป็นอันเสร็จนะครับเห็นไหมครับที่ปรับนะครับนี่เป็นเดือยนะครับออกมาสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับนี่วันนี้นะครับสไตล์ DIY นะครับเป็นการเติมแก๊สนะครับ โดยที่ใช้แก๊สกระป๋องก็ได้นะแบบนี้ ทั่วไปหรือว่าจะเป็นแก๊สแบบนี้ก็ได้นะครับตัวเล็กๆนะครับ นี่ เป็นน้ำแก๊สนะครับ วิธีเติมนะครับให้เพื่อนนะครับสังเกตตัวนี้นะครับ หมุนนะครับเปิดนะครับดันไปทางขวานะครับเป็นการเร่งนะครับ เห็นไหมครับตัวกรอบตัวนี้นะครับนี่รูปบวกนะครับเป็นการเร่ง แล้วก็ส่วนลบนะครับเป็นการลดแก๊สนะครับแล้วก็ต้องการนะครับเปิดวาล์วแก๊สนะครับให้มากที่สุดเพื่อต้องการดันแก๊สนะครับเข้าไป เปิดนะครับ นี่เปิดประมาณสิบรอบนะครับ อันนี้หนึ่งรอบแล้วนะครับให้เพื่อนนะครับยกนะครับ ยกขึ้นนะครับแบบนี้แล้วก็หมุนไปทางซ้ายนะครับให้เร็วที่สุดนะครับ นี่ แล้วก็กดลงนะครับเสร็จแล้วนะครับหมุนมานะฝั่งนี้ นี่เป็นสองรอบแล้วนะครับทำแบบนี้นะประมาณสิบรอบนะครับเพื่อต้องการเปิดวาล์วแก๊สนะครับให้เยอะที่สุดนะครับ สามแล้ว สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ นี่ครบแล้วนะครับสิบรอบเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนนะครับใช้ไม้จิ้มฟันนะครับแหย่นะครับแหย่ตรงนี้ เห็นไหมครับนี่ข้างล่างข้างบนเฟืองนะครับเพื่อต้องการให้เปิดวาล์วนะครับแช่ไว้ตลอดนะครับ นี่แหย่เข้าไปเลยเหมือนเรานะไปกดวาล์วนะครับตรงนี้เห็นไหมครับนี่กดไว้ตลอดเวลานะครับ แบบนี้นะครับให้คาไว้ก่อน เสร็จแล้วก็นำแก๊สมาเติมได้เลยนะครับ กดนะครับให้แน่น นี่ เห็นไหมครับแก๊สมาแล้วนะครับ แล้วก็เอียงนะครับแล้วก็เติมอีกนะครับอย่างรวดเร็วนะครับ นี่ เติมอีกนะครับนี่ อึ๊บแล้วก็ดึงออกนะครับแล้วก็ทำการปิดนะครับ ทำการปิดให้เร็วที่สุดนะครับ นี่ ดูนะครับน้ำแก๊ส มาเยอะเลย ปิดไปเลยนะครับให้สุดแล้วค่อยมาเปิดกันนะครับทีหลัง นี่แน่นแล้วดันไม่ไปแล้วนะครับปิดไม่ได้แล้วก็ยกนะครับตีกลับ เปิดนะครับหนึ่งรอบ แล้วก็จุดดูก่อนนะครับว่าติดไหมนี่ก็ติดแล้วนะครับดู เวลาลดนะครับ ก็ลดได้ดู เร่งนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการปรับนะครับให้สูงกว่านี้นะครับก็ เปิดไว้นะครับให้อยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วกดลงตัวต่ำสุดนะครับจะเป็นไฟนะเมื่อกี้นี่ ต้องการเร่งนะครับเร่งได้ดู แรงมาก เสร็จแล้วก็นำมาประกอบไว้นะเหมือนเดิมนะครับบีบๆนะครับแบบนี้ แหย่เข้า เนี่ย เห็นไหมครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ดู ใช้งานได้แล้วนะครับ นี่เหมือนใหม่เลยนะครับ เร่งแก๊สได้ด้วย เหมือนเดิมนะครับ ดู นี่ถือว่าเป็นเทคนิคนะครับสไตล์ DIY นะครับที่ว่าเหมาะสำหรับนะครับ คนที่มีแก๊สอยู่แล้วนะครับ แบบนี้ แล้วก็แก๊สกระป๋องนะครับ แบบนี้ แต่ว่าปกติแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับจะใช้แก๊สแบบนี้นะครับ จะมาเติมนะครับ ปืนยิงแก๊สนะครับแบบนี้ เพราะว่ามันมีที่เติมอยู่แล้วนะครับ ดูมีรูนะครับ ซื้อมาเสร็จนะครับก็เติมนะครับ ปกตินะครับ แต่ว่าวันนี้ครับสไตล์ DIY นะครับ สามารถดัดแปลงนะครับ ให้ใช้กับไฟแช็กได้นะครับ เป็นการรีไซเคิลนะครับ กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง นี่ เจอกันคลิปหน้าสาระน่ารู้ สวัสดีครับ